สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนอยู่ที่ร้านบ้านสเต็กนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่าย by ใจนะคะ ก่อนไปชมคลิปพี่เพนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่เพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ อยู่ริมถนนพานกกาญจนานะคะ สามารถจอดรถริมถนนได้เลย ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะคะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ชาเย็นปั่นนะคะ กับไอติม หน้าฝอยทองค่ะ ตาสเต็กค่ะ สเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ ชิ้นปานกลาง ก็ใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็สลัด ก็เฟรนช์ฟราย ใหญ่ๆเลยค่ะ สเต็กปลาดอลลี่ย่าง ใหญ่มาก 69 บาทค่ะจานนี้ เดี๋ยวให้ดูปลาดอลลี่ใกล้ๆนะคะ สเต็กปลาดอลลี่ย่าง จานนี้ 69 บาทค่ะ พี่เพนไม่เอา เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไม่เอาขนมปัง มาอีกจานนึงค่ะ อันนี้สเต็กหมูอะไรอ่ะ พริกไทยดำเหมือนเดิมอ่ะ ร้านบ้านสเต็กนะคะ เมื่อก่อนมีแต่สเต็กนะคะ แล้วก็ไก่ทอด เดี๋ยวนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย ชามเล็กชามใหญ่ 20 40 เดี๋ยวนี้พัฒนามีเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ ยำก็มีนะคะ ยำหมูยอ ยำปูม้า ยำกุ้งสด
ครับผม ภูเขาทองไอติมไอติมอันนี้ไม่ใส่ไข่ได้ไหมนะ
นมเย็นสีชมพูอ่ะไม่ได้กินนานแล้ว
สตรอเบอรี่อ่ะบลูเบอรี่
จะเป็นไอ้นี่อ่ะมันจะเป็นน้ำแอปเปิลสังเคราะห์นะ
อ๋อมันปั่นเหรอ ปั่น เหรอเอามันเป็นแอปเปิ้ลสั่งของมีไอ้นี่ไหม
ใช่
กินชา
นมเย็นชาเย็นกาแฟเย็นดีกว่าสลัดมักกะโรนีสปาเกตตี้มีหมดเลยนะคะ
เออชาเย็น
สั่งนมเย็นแต่ถ่ายรูปเมนูอาหาร
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ก็ สบายสบายไม่เล็ก ไม่เล็กไม่ใหญ่ บรรยากาศอบอุ่น กันเอง สบายสบายชิวๆค่ะ เมนูมีเยอะนะ มีข้าวหมูเกาหลี หมูเทอริยากิ ไก่คาราเกะ ผัดอเมริกัน ต้มแซ่บ แกงจืด มีหมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยข้าวหมูเด็ดเดียว ข้าวกะเพราก็มีนะคะ ข้าวหมูมะนาวก็มี เนี่ยเมนูมีเยอะ ให้เลือกเยอะ ทานเล่นก็มีเยอะเลยค่ะ ปูอัดชีสบอล นักเก็ตเอ็น ข้อไก่ทอด หมูหอมทอด เห็ดทอด ก็มีไอติมไข่แข็งด้วย ไอติมไข่แข็งนี่ก็เพิ่งมีนะ เพราะว่าก่อนนี้พี่เพนต้องไปกินร้านสเต็กมาดิ เพราะว่าร้านสเต็กมาดีมีไอติมไข่แข็งแต่เดี๋ยวนี้ฝั่งนี้ก็มีแล้วด้วย ขนมหวาน ไอติมไข่แข็ง น้ำแข็งใสมีหมดเลยค่ะ ชูเป่าปิง เป่าปิงคืออะไรอะเฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
เย็นไอติม เมนูเยอะเลยค่ะ บาทป้ายเบลเลอร์ก๋วยเตี๋ยวเรือ 20 บาทป้ายเบลเลอร์เลยค่ะ ร้านบ้านสเต็กเปิดทุกวันนะคะ เวลา 4:30ตอนเย็นนะคะ จนถึง 5 ทุ่มค่ะ นกกาญจนาขาออกนะคะ ลงสะพานที่พอผ่านแยกพานนกมาใช่ไหมคะ ข้ามสะพานมาประมาณครึ่งกิโลก็ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขาออกนี่เลยค่ะ
พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก่อนถึงป้ายราชพฤกษ์เพชรเกษมกาญจนา